สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ที่พักสงฆ์ นะครับมือนี้กระน้ำนามนะครับผมมาถวาย ปู่น้ำนะครับจากคุณพี่ประคองสวีเดนนะครับหลักก็จะนำปัจจัยนะครับสายบุญนะครับพี่จากอ่าเพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับพี่ประคองเนี่ยนะครับผมจากสวีเดน นะครับเพิ่นฝากมาร่วม นะครับพี่ประคองเพิ่นว่าฝากร่วมเป็นปูนนะครับให้ปูซื้อปูนเนเดอร์บาวเทานะครับ แล้วก็พี่จากสหรัฐอเมริกานะครับเพิ่นก็ว่าร่วมนะครับนี่ครับผม หลังคานะครับเพิ่นว่าอยากให้ปูเฮ็ดให้มันแล้วนะครับเป็นศาลาหลังเล็กๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่บ่าวเฒ่ากับแม่กูดกับ เอฟ ซี นะครับผมร่วมกันนะครับ อ่าเป็นเจ้าภาพ นะครับกำลังอ่าศาลาหลังไม่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะปูว่าอยากได้หลังน้อยๆเพราะช่วงเขาพรรษาเพราะให้ไม่ออกเพิ่นได้นั่งได้พักผ่อนหรือเป็นที่จัดเตรียมสัมภาระอาหารสัมภาระอาหารเพลอาหารเช้าจังสีเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับปูเพิ่นก็ว่าสังกะสีกับไปเส้นลานคามานะครับสาธุบุญนะครับเนาะกับคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับจากสหรัฐอเมริกาและก็จากสวีเดนและก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมารวมบุญนำสาธุบุญน้ำเด้อครับมื้อนี้ก็จะนำปัจจัยมาถวายปูนะครับผม นี่แหละครับเป็นศาลาหลังเล็กๆนะครับก็จะพามารับชมครับโค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ปูยังท่านได้เข้ามาได้อพี่น้องบ่าวเถารอปูอยู่ปูว่ารอก่อนเด้อบ่าวเถาเดี๋ยวปูกำลังมานะครับท่านผู้ชมจังมาฟังมาชมน้ำกันสาธุบุญนำคุณพี่จากสหรัฐอเมริกาและก็จากสวีเดน นะครับ เอาจังมาฟังน้ำกันว่าปูจะเน้นจะย้ำให้ชุดใดนะครับผม น่าจะแล้วเสร็จนะครับเนาะเป็นศาลาหลังเล็กๆนะพี่น้องเนาะ สาธุบุญนำเด้อนะครับผม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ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 สาธุเจริญพรสาธุ
เอาปู ครับท่านผู้ชมถวายน้ำเอาสาธุเด้อปูเด้อครับผม
เออสาธุเด้อ
เอานะครับมื้อนี้ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเดินทางเดี๋ยวเอาน้ำ ลบเพิ่นก่อน
เออนั่งนะ
นะครับ น้ำจึงยกไปปูท่านผู้ชมอ่ะ นะครับ อ่า นะครับคุณพี่นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับผม และก็จากสวีเดนนะครับ
โอ้หลาย
สาธุบุญเด้อ
หลายประเทศประตัวนี่เนาะ
นะครับท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ร่วม นะครับปัจจัยทำบุญสร้างศาลาหน่อยปูนะครับมื้อนี้ก็ได้นำมาถวายให้ปูแล้ว สาธุครับปู
อ่าสาธุเด้อ
ครับผม สาธุ
สาธุค่ะปู่
นะครับผม
เอาปา
ป้าดเอาสาธุก็เจริญพรสาธุเด้
ครับ
อไม่ออก เอฟ ซี สุผู้สุคนก็ได้ที่จะมาร่วมทำบุญน้ำปู่
ครับ ครับ
ในครั้งนี้ก็ขอให้เจริญสุขเจริญ
ครับ
กายอยู่ดีไม่แห้งให้มีแต่โศกตะหมานให้โศกโศกรับลาภให้อยู่ดีไม่แห้งให้แห้งปังๆเนาะอืม
ครับ ครับ เพิ่นอยากให้ศาลาแล้วล่ะปูเป็นจังไดจะพ่อแล้วบ่
ปู่ก็เอ้ย ก็ทีเลี้ยวบ่แล้วก็สิยังหน่อยอยู่ดอกที่ไม่ออก
จะยังหน่อย
อืม
อ่ะ เอา
ก็ก็
นะครับ
ทำนี่ก็เจริญพรสาธุแล้วเนาะที่เนี่ยเพิ่นเดียตนปู่
ครับ ครับ
ที่เพิ่นอนุเคราะห์
พ่อปูได้ไปใจายไอ้โลซิ่งสังกะสี
เออจ่ายโลสิ่งโลสิ่งก็หมื่นเอ็ดพุ่นเนาะ
ปูเส้นปูเส้นลานเพิ่นมา
<laughs> กับเส้นเขาเจ้ามาแล้วไม่ออกก็ฉันเจ้าก็ขอขอบคุณขอบคุณแล้วไม่ออกทั้งไก่ทั้งไก่เฮาก็เลยไม่ออกเอฟ
ครับ ครับ
ซี สุขุสุขคนก็เลย
ครับเพิ่นอยู่สหรัฐกับสวีเดน
คอยมีอืม อืมโอ้เอาสาธุสาธุ
ครับผม ครับ
เอาเอาละพ่อนจ่อๆเด้อไม่ออกเด้อเอา
เอา อ่ะ ครับ ยกมือสาธุเด้อนะครับผม
อภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลั
เอาสา
ง สาธุสาธุสาธุ
ธุ ให้เจริญรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานเด้อคุณพี่เด้อ
ให้เจริญเจริญเรื่องเด้อไม่เอาให้การงานให้ ลุงลุง
<laughs> ที่ได้ซอยปู
นี่ที่ได้ซอยปู
ครับปูหังคุยกับเบาเถาอยู่เบาเถาจะเป็นจังไดเนาะจะบ่แล้วปีหน้าบ่ซั่นกะเลยบอกปูเอาปูได้เฮ็ดละกะไปเรื่อยๆละครับสนอก
เออ เออ แต่ว่าปูก็ว่าเอาไปมาหาแล้วแต่ปูก็ใจอยากออกอยู่ดอก ก็น้ำคือว่าล่ะเนาะน้ำไม่ออกบ้านห้องก็จักเพิ่นก็บ่มีคือว่าล่ะก็
ครับ ครับ
อยากเกิดอยากให้มันแล้วต่อเขาเจ้าก็จากซอยอยู่ต่อเขาเจ้าก็บ่มีเงิน
ครับ
ปัจจัยเขาเจ้าก็มีก็ผู้ละร้อยผู้ละหยังก็หาอยากหากินไปแต่ละมื้อก็ได้
ครับปู
ไปดำนา
เมื่อวานปูก็เฮ็ดเองมาครับผม
เออเนี่ยตีสีนาก็นี่ล่ะเนี่ยสีนาสองข้างเนี่ย
โอ้ ครับ
ทั้งเสียมแล้วแล้วก็อันก็เฮ็ดกับสร้างคนนึงละสร้างกับปากปากยากก็มันก็หาเก็บหาเล่มนี่ละไม้มาเฮ็ดเชิงทรายมันนี่มัน เจ้าผู้ก็มาซื้อสีมาสีแดงๆมันสิเข้ากันมันจังว่ามาซื้อสีมาสีมันนี่มันแดง
นี่ครับผม ศาลาหน่อยท่านผู้ชม
ศาลาน้อย
ๆศาลาพักศาลาพักเย็นศาลาพักเย็นไม่ออกเลย
ศาลาหน่อย ศาลาพ่อให้อ่า
เออพ่อให้ญาติโยมยามเว้นน้ำหยังก็พ่อได้พักเด้ออืม
พอได้นั่งพักบัว
ยามจำศีลเนาะ
นะครับ
อืมยามจำศีลมา
ค่ะปู่ พอได้พักได้เศร้า
ครับ
เออยามจำศีลก็ไม่ออกก็จะมาเฮ็ดขันหมักเบงกะ
ครับ
อืม ผู้ก็ขออนุโมทนาบุญแค่นี้ละไม่ออกเอ้ยก็สาธุจักสิอาศัยผู้ใดก็อาศัยญาติโยมแล้วเนาะ
พอได้นั่ง ครับให้ได้โชคนะปูเนาะ
ก็ดีใจเออ
ครับผม เพิ่นเห็นแหละเพิ่นก็อยากซอยปูเพิ่นว่าสาธุบุญน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ ปู่ก็วัดน้อยๆจังซี่ล่ะอยู่ก็อยู่องค์เดียวจังซี่ล่ะ
อ่า เป็นเป็นวัดน้อยๆเป็นที่พักสงฆ์นะปูเนาะ
เออเป็นที่พักสงฆ์วัดน้อย
ปูอยู่รูปเดียวท่านผู้ชม อ่า
ตามันก็มันก็สร้างวัดบ่ทันได้เพราะว่ามันเป็นดินของเฮาบ่มีปัจจัยทั้งมันมีหม้องสิซื้อเฮ็ดเฮ็ดวัดน่ะนะความหมายมันนะ
ครับ ครับ
ค่ะปู่
อืม
เพราะมันเป็นดินดีดินตัวนี้มันเป็นดินของสาธารณะ
ครับ
แต่เพิ่นให้ใช้ประโยชน์ได้แบบว่า ให้เฮ็ดวัดเฮ็ดวาก็บ่เป็นหยังแต่เฮาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้
ครับ ครับ
ให้ทางบ้านทางเมืองบ่ให้บ่ได้ให้ผู้อื่น
ครับ
เป็นสาธารณประโยชน์
ครับปู
มันก็ดีตัวเนาะมันบ่ล่ะ
ครับผม
มันก็ดีเรื่องวงมาอยู่ก็เอาหยังก็มีเบิด
ครับ
ห้องน้ำห้องในยามคนตายคนหยังมันก็ห้องน้ำก็มีไฟเฟื่อนก็มีสะดวกสบาย
ครับ ครับผม
จากเบิ่งดอกไม้จังนั้นก็จังว่าเบิ่งกันหน้าฝนงามอยู่ <laughs> เอาไปว่าต้นดอกไม้ก็ลังงามเนาะ
อ่าเอาฝันดีบ่ปูหลังจากปล่อยตัวเลขไปฝันดีบ่
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ ปู่ก็ว่ามันฝันดีอยู่ที่เมื่อคืนนี่ก็ว่า
ครับ
ก็ยัง เรื่องปลาไหลป่องงัวหน่อยนะวะ
ครับ
เขาลัดลัดลัดถ้าปุ่นลัดแล้วสั่งวะ ปู่เราลัดแลนมาถ้าปู่ปู่รถ
ครับ
คุบเอารถมาจับเอารถมากอดข้อลันจนมันจะว่าว่ามันเหล็กมันอยู่หรือบ่เฮ้ยมันปู่ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
เอาโค้งสุดท้าย จักสองตัวเบิ้งได้ไหมเอาเหรอ
อ่ะ เอานะครับให้ปูเขียนให้โค้งสุดท้ายปูให้ต้องงวดแล้วท่านผู้ชม
เออก็ให้ต้องวดอยู่ตอนนี้แต่ก็โตมากกันนี่ละโตกันทุ่มพวกไม้ประทามันออกเนาะ
ฝันมาแล้วหยิบลอตเตอรี่ตัวใดล่ะปูหยิบลอตเตอรี่ตัวใดไว้
สี่หกกับสี่เก้าไหม
เอาสี่หกกับสี่เก้าได้มาแต่ใส่อีก
ฝันก็เลยตีว่านี่ศิลาก็ว่ามันนี่เราว่ามันงัวนี่จะเป็นสี่บ่เจะความเป็นหกก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยว่ามันจะบ่เป็นสี่หกบ่ก็ว่า
ฝันฝันว่ายังก็ครับ
ฝันนั่นที่แรกก็นี่ละฝันก็เรียกว่าเตียน ว่า อันแม่แต่ที่แรกกันว่าเพิ่นเอางัวหน่อยมาขั้วหน่อยมาให้เนี่ยแม่
อืม ครับ
ปู่ก็เลยว่ามันจะบ่เป็นสี่บ่ปู่ว่า
ครับ
ว่าก็แม่หมูมันนั่นมันจะเป็นมันจะบ่เป็นสองก็จะเป็นสี่จังว่า
ครับ
ก็เลยแม่แตนมามันก็เลย เอาลอตเตอรี่มาจับนี่เด้ซื้อน้ำเพิ่นอยู่นี่
ครับบ่เป็นหยังปูอ่า
อันสี่เก้ากับอันสี่หกก็ละ
อ๋อครับปูหยิบ
ก็เลยมาขึ้นก็มาฝันว่าคือจะบันไลงัวน้อยน้ำกันกับเขาเจ้าเนี่ยแม่มาขึ้นนี่ไหม เราเขาเจ้าแลนอ้อมาทั้งพี่เราแลนมาทั้งปูบรถ รูปจับเอารถเนาะ
ครับ
กอดข้ออยู่จริงนี่มันจะว่าเลขมันจะบ่อยู่หรอบ่
ครับปู
ก็บ่แน่นอนที่เนาะ
ค่ะปู่
ตาก็ให้ไม่ออกห้องสุผู้ทุกคนละก็พิจารณาเบิ่งละเลขความฝัน
ครับเขียนเพิ่มสักข้างนี่ก็ได้ได้อปูในข้างในว่างๆนี่ปู
เรื่องนี้บ่
อ่าแมน
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
ถ้า ว่าปู่ที่ให้ซี่เก่าน้ำตุถ้ามันตัวเดียวกันได้สิดอก
ครับ
เขาก็กว่ามันตัวเดียวกันเนาะ
ครับกระแปลจากความฝันตั้งแต่ต้องงวดมันมาครับ
เออแต่ตอนว่าบัดเมื่อคืนมาฝัน้ซ้ำอีกไหมความหมายมันไหม
โอ ครับ
เมื่อคืนก็มาฝันว่าได้ เป็นลัดงัวหน่อยน้ำกระเจ้าอีกแล้วไหม
อืมครับผม
ปู่ก็เลยว่ามันสิบ่มันสิบ่มาตรงนี้ซะบ่แต่ว่าปู่ว่า
ครับ
เอ้าอย่าให้ปู่วงเลยตัวเว้ย
เอา
เด้อไม่ไม่ออกเด้อนี่เด้อพิจารณาเบิ่งนี่ละสองตัวฝัน
ครับ ครับ
ว่าได้กอดข้องัวหน่อยพอดีเมื่อคืนนี่
ครับ
ก็ยังบันไลงัวหน่อยนี่เว้ย
ครับ
ปู่ก็เลยว่าหัวเนี่ยมันจะบ่เป็นซีบ่น้ำซีดีเนาะหัวหัว
ครับอืม
ปู่นี่ถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นเนี่ยเป็นโยมนี่ปู่จะเป็นน้ำหกเลย
ครับ
ค่ะ
ให้เป็นโยมเด้
เอาซี่เก้านี่แหละครับบัดเนี่ย
ซีเก้าก็ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันซื้อก็เลยหมุนไห้ซื้อ
ครับ
อวยหัวลง
อืม
เออถ้ามันอวยหัวขึ้นหัวลง
ครับ
ค่ะ
ที่ปูให้ต้องงวดเก้าสองหกเนาะปูเนาะ
อืม เออให้ต้องงวดปูกันเน้นคือก็ละทุนตัวนี้ละแต่อันนี้ให้พิจารณาเบิ่งซื่อๆดอกอืม
ครับ อืมปูเน้นเก้าสองนะท่านผู้ชมเด้อ
อืม
ตัวกันคือเก้าเจ็ดนะครับปูให้หางเดียวต้องงวดเก้าสองหกนะครับ สองหกเก้าสองเก้าหกครับที่ปูตัดให้แล้วก็โค้งสุดท้ายปูฝันย่ำ
เออฟันจำบ่ท่ามันมาก็เลย
ครับ งวดน้อย
งวดน้อยฟันว่างวดน้อย
ได้เกาะได้ยังครับผม
แต่ว่าแรงมากกอดคว้า
ครับ
ปั๊มลงเลยแหล้วเนาะ
อ
จับืได้จับ
ม
ก็จับได้จับอยู่คิงนิ่งเลยดินี่
งัวได้
ครับ
ว่าปูแล้วว่าเหล็กมันสิบ่อยู่หรอบ่จะว่าปูว่า
อืม
อืม
ครับผม
ฉันมันฉันจับบ่ได้มันจังบ่แม่นดิเนาะหรือว่าเขาจับอยู่คิงนิ่งแล้วมันสิบ่อยู่หรอก
ครับผม
แต่มันสิ <laughs> แต่ความหมายก็เลย ก็เลยว่าตีว่างัวนี่เป็นสีปูในน้ำหัดปูในในความฝันหัดปูเป็นโยมนี่ปูสิเป็นหกเด้
อ่า ครับ
บ่แม่นเป็นหาเด้
ครับ
อันคือจังบ่าวทอนี่ผู้ชายนี่สิเป็นน้ำหาเด้แต่เป็นฝัน
ครับ อืม
บัดนี้ก็เลยสี่เก้านี่ก็หันขึ้นประทับมันมาหันสิดอก
ครับ
เอาก็ให้ไม่ออกเฮาพิจารณาเบิ่งเอานั่นละ
ครับถ้าตัวเน้นๆคือตัวไหนปูตัวที่มาคัก
ตัวที่มาคักกันนี่ละกันว่านี่มักเออชุดแรกนี่ละ
ๆชุดแรก ชุดแรกได้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะปูย้ำนะครับชุดแรกเก้าสองหกนี่แหละ
อืมเก้าสองหกเออ
ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้โลด
ก็สองหกสองเก้านี่ละเพราะมันก็ตัวเดียวกันเนาะอืม
ครับ สองหกสองเก้านี่แหละครับผมแล้วก็เก้าหกที่แรกปูให้กันเก้าเจ็ดขึ้นไว้ขึ้นไว้น้ำแน่ปูว่า
อืมกันเก้าเจ็ดนั่นแน่ละ
อ่าโค้งสุดท้ายผู้ใดมักก็ไปหาหยิบหาสลากกินแบ่งไว้สี่หกสี่เก้า
เพราะว่าเก้าเก้าเจ็ดก็จะเกิดนั้น มันมันมามาสองงวดแล้วมันเคยมา
ครับ มันเคยมาปูว่าเล็กกันไว้
เออเห็นบ่ตะกี้มันเคยมาสองงวดมันบ่าเทละสองงวดแล้วมันเคยมาได้ร้อยมาแล้วดิ
อ่า ครับผม
อ้าวก็ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อโยมแม่สุผู้สุคนที่มารวมทำบุญมื้อนี้ก็ขอให้เจริญสุขอยู่ดีไม่แห้งเด้อสาธุ
ครับ ครับปู ครับผมเอาสาธุเอาปูเน้นนะครับชุดนี่แหละครับผมชุดอ่าเก้าสองหกด้วยพี่น้องเด้อนะครับเก้าสองหก
สาธุครับปู่
อ่า สองหก
อืมสองหกสองเก้าละ
สองหก นะครับสองหกเก้าสองเก้าหกนี่แหละครับชุดที่ปูเน้นนะครับผมอ่า นะครับตัวกันกับเก้าเจ็ดตัวร่องกับสี่หกสี่เก้านี่แหละครับผม นะครับแต่ว่าปูเน้นเน้นชุดเก้าสองหกนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม เอา กราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชมให้โชคให้มานพี่น้อง นะครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ